alphatv วันนี้ฮะขอนำเสนอดับ
รับอะไรวะชื่อเฟซบุ๊กอะรับได้โดนอย่างเดียวเลย
พี่ดับเป็นผู้ชายที่
สังคม
มีหญิงในสังกัดมีหญิงในสต็อกเยอะมาก
น้องผมไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้แต่ว่า
เป็นคนเงียบ
อย่าให้โลกรู้กูเอาได้หมด
ไม่ได้แค่ชู้แต่ว่าหน้าตากับเงินที่มีอยู่มันบังคับ
เดี๋ยว แล้วหน้าตาเขาดีด้วยแล้วก็อะไรด้วยปกติพุทธบาเห็นเด็กเสิร์ฟไหมเอาหมดแล้ว
คนผมน้ำตาลคนผมน้ำตาลก็เอาแล้ว
มิโกะ
คนผมยาวๆน่ารักน่ารัก
ก็เอาหมดแล้ว
เอาแล้วเจ้าของร้านอ้วนๆงอมๆหน่อยก็
เฮ้ย เอาแล้ว
แม้แต่ยามโบกรถข้างหน้าประตูก็
เอาแล้ว
เรื่องของความเป็นคาสโนว่าของเขานี่ไม่ธรรมดา
โอ้ยพูดถึงแล้วก็แทบจะร้องไห้
โอ้เพราะว่าเขาเจ้าชู้มากเหรอ
เหยียบตีนกูเหยียบตีนกู โอ้เละเละวันนี้สงสัยจะเละ
จริงๆไม่น่าเข้ามาในห้องนี้หรอก
ดับก็ถือว่าเป็นน้องชายที่ผมรักมากเหมือนกันคนหนึ่ง
อ่า
เป็นน้องชายที่ผมรักอีกคนหนึ่ง
ไหนต่อ อ่าใจใจใจ
ใครใคร ใคร
ใครวะ เป็นพี่ผม
ใจจริงเขาเป็นคนดีดีตรงไหนฮะ
ดีตรงผมนะ
ปกติแล้วดีตรงไหนเป็นคนชอบดีนี่ด้วย
หอมเหลือเกิน
ดีนะฮะมีหุ่น
หูดด้วย มีหูดด้วย แล้วทรงผมนี่ไว้ไม่ใช่ว่าไว้ไม่มีจุดประสงค์อะไรนะฮะ
เขามีจุดประสงค์นะฮะผมส่งเพื่ออะไรฮะแล้วทำไง
ใช่ครับ เกี่ยว ไง
โอ้ย อันนั้น
เออ
เมื่อก่อนพี่ก็เคยเป็นไม่ใช่หรอผมยาวๆอ่ะ
เออก็มี
พี่ก็ทำงี้พี่ก็เสยขึ้นมาโอ้โหพันนู่นแล้วป่ะ
ก็ทำกับเมียนั่นแหละเนี่ยก็อยู่ในของเมีย
เออ
ขาดออกมาเหลืออยู่แค่นี้
พันไม่หมดเลยอยู่ข้างในพันไม่หมดเลย
นี่เราเล่นวันนี้
จ
ปัง
ก็ไม่คิดว่าจะโดนไงวันนี้ไง
ริงๆ
ในแผ่นเขาเนี่ยนะ
โอ้ยนี้ต้องดูเลยแหมล็อกอีก
แม่งล็อกเลย
นี่คือรูปน้องสาว
แฟนผมเอง
นี่คือแม่จริง
แม่ที่ไหนแล้วที่ยาย
ยาย
ยายกับแม่นี่ยายนี่แม่
แม่นี่แหละ ยายนี่แม่เฮ้ย
นี่แม่
ได้ครับไม่ใช่
ยัง
อ๋อ
น้องได้เขาน่ารัก
ว่าเป็นน้องเป็นน้องของเรา
ใช่เป็นน้องเรา
ถ้าไม่ใช่น้องของเรา
ก็ได้แหละตอนนี้เป็นน้องของเราก็เลยเป็นน้องได้แต่ถ้าไม่ใช่น้องของเราเนี่ย
ได้ เราก็จะได้น้อง
ได้น้อง มาน้องได้น่ารักน่ารักขอได้ไหมแบบคุยกันแบบเปิดใจผู้ชายเลยเปิดอก
เกลียด
ผู้ชายน้อง
เลย
สตันมากเลยตอนนี้ขอได้ไหมกูต้องไป
ชาย น้องชายเขา
ได้
คุยกับคนในออฟฟิศหลายคนมากเลยนะคุยกับพี่เขย
ไม่
มึงไม่ต้องคุย
เต็มเลย
ไม่คุยกับพี่เนี่ย
กับกู มีความกดดันไง
กดดันจากอะไร
สาวๆในออฟฟิศ ก็คือแบบเดินผ่านรู้จักดับอ่ะผมก็ถามเฮ้ยถามหาดับทำไมอ่ะ
รับรอเหรอหรืออะไรแล้วเขาตอบมาว่าไง
เฮ้ย แม่งติดตังค์แม่งติดตังค์แม่งติดตังค์กูไม่คืนเลยเนี่ยวันนั้นพาแหม
ใครวะ
ผมว่าจะพาไปพุทธบาร์พุทธบาร์ไม่ให้กูออกตังค์ ก็ฝากน้องดาบของเราไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะ
สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นแฟนของผู้ชายคนนี้อยู่
งานเหรอ
บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่คุณคนเดียวที่เป็นแฟนเขา
เราฝากเขาไว้ได้เฮ้ย
ได้
ด้วย
ไม่ใช่
ในอ้อมใจของทุกคนนะฮะ
และนี่คือพี่ดาบฮะยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้ยเหี้ยมันเปลี่ยนเรื่องเลย
ไปฮะบ๊ายบา
เจอกันเจอกั
ย
น